ชีวิตล่าสุดอานัส อดีตพระเอกดัง หายหน้าจอไม่คิดแต่งงาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่โลดแล่นอยู่ในวงการนานเป็นเวลา 20 ปี สำหรับอานัส อดีตพระเอกดังช่อง 7 ปัจจุบันอายุ 43 ปี ต้องบอกเลยว่าเขานั้นสร้างผลงานการแสดงไว้มากมาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปทำให้เขาถูกลดบทลงเรื่อยๆ ไปเป็นตัวรองบ้าง บทพ่อบ้าง ล่าสุดเขาเปิดใจว่าช่วงนี้ที่หายไปควบคู่เล่นละครอายุเยอะแล้ว อยากหาอะไรที่มั่นคงทำ เพราะไม่รู้จะอยู่ในวงการได้นานเท่าไหร่ แล้ววันนี้ทางทีมงานก็มีภาพปัจจุบันของเขามาฝาก เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เผยธุรกิจน้ำดื่มไปได้ด้วยดี เตรียมขยายโรงงานต่อไป ตอนนี้ก็มีทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำดื่มครับ ก็ยังโชคดีที่น้ำดื่มเป็นเหมือนปัจจัย 4 มันก็เลยไม่ค่อยมีผลกระทบ ยังขายได้อยู่เรื่อยๆ เป็นน้ำดื่มที่คุณภาพดีแต่ไม่แพงครับ ทำมา 2 ปีแล้วครับ ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ผมทำร่วมกับรุ่นน้องที่รู้จักกัน ตอนนี้เริ่มมีขยายโรงงานครับ จริงๆเดิมอยู่เส้นสมุทรสาคร ก็ยังดูพื้นที่แถวๆนั้นก่อนครับ แล้วก็จะมีขยายไปตามจังหวัดต่างๆบ้าง ก็เริ่มจะขยับขยายแล้วครับ บอกยังไม่มีแผนแต่ง เพราะติดเรื่องความรักยังไม่โฟกัสเลยครับ ไม่รู้จะได้แต่งงานหรือเปล่า มันหลายเรื่องครับ เรื่องของผมด้วย ก็เลยใช้ชีวิตไปก่อน เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ก็มีคนคุยๆแหละครับ แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นจะแต่งงานหรืออะไรยังไง ยังดูไปเรื่อยๆก่อน ผมเป็นคนรักอิสระด้วย มีโลกส่วนตัวนิดนึง กับคนที่คุยก็คุยมาได้สักพักหนึ่งครับ ประมาณ 1-2 ปี แต่เขาเข้าใจครับ ก็ถ้าเลย 45 ก็คงไม่แต่งแล้วแหละ ก็รอดู พอถ้าจะแต่งจริงๆ ผู้หญิงเขาก็จะต้องมาเรียน มันก็ยากสำหรับเขา ก็ค่อยๆไปดีกว่า